สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้พามาชมนะครับ ข้อมูล ของ ผู้ที่นำวัตถุมงคลนะครับที่มีพลังเด่น แคล้วคลาดและส่งเสริมการงานไป บูชาติดตัวนะครับแล้วได้ผลลัพธ์อย่างไรมาดูกันเลยครับ ได้เห็นข้อมูลแล้วนะครับการที่หัวหน้างานหรือผู้มีอำนาจเหนือกว่านะครับให้ความเมตตากับตัวเรา สิ่งนี้ย่อมทำให้ หน้าที่การงานของเราเจริญไปตามลำดับ ลองคิดดูตามความเป็นจริงนะครับโอเคครับ และพระเครื่องนะครับ ที่มีพลังเด่น ทำให้การงานคุณ เจริญได้ ลื่นได้นะครับอันนี้เรียกว่า